สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมปั๊บนะครับ วันนี้พอดีว่าผมนั้นไปเจอเว็บหนึ่งมานะครับผมมันเป็นเว็บเกี่ยวกับ พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเอาภาพเอาอะไรออกมาแล้วก็แบบเขียนแคปชั่นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไปเจอมาเว็บหนึ่งนะครับก็ชื่อเว็บก็
Kawsara.
นั่นแหละครับไอ
Kawsara.
เนี่ยแหละครับผม ก็พอดีไปเจอหัวข้อหนึ่งนะมันเขียนว่า25ภาพของอนิเมะญี่ปุ่นนะครับที่เหมือนว่าคนวาดเนี่ยจะลืมอะไรบางอย่าง โอเคผมเห็นว่า มันน่าสนุกดีผมก็เลยจะเอามานั่งดูมานั่ง react นะครับผมอาจจะไม่ขำหรืออาจจะไม่อะไรเลยอาจจะนั่งหน้าแบบ
No.
อย่างนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่คนเส้นตื้นนะครับ โอเคเรามาดูรูปแรกนะครับผม รูปที่1ครับมันเขียนว่า layer เป็นเรื่องที่สำคัญนะ สำคัญจริงๆด้วยนะครับ ดูจากทรงเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะเอา layer ไว้ผิดนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของผู้ชายเนี่ย มันไปทับกับตัวของผู้หญิงที่กำลังวิ่งอยู่นะครับผม สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะโอเคต่อไปอันที่2ไปอย่างรวดเร็วนะครับทั้งหมดมันมี25ภาพนะครับผมต่อไปก็ภาพที่2เลข9มันหายไปไหน แล้วจะโทรยังไงนะครับ อันนี้มาจากเรื่องอะไรอ่ะลายเส้นมันคุ้นๆมากๆเลยนะครับ มันเป็นเลข1 2 3 4 5 6 7 8ตัวนี้ปกติมายันเลข9เหมือนมีเลข7อีกตัวหนึ่งนะครับ ดูจากทรงมันก็คล้ายเลข9อยู่นะแต่แค่ว่าเหมือนกับว่า ไอ้ข้างหน้ามันนะครับมันหายไปกลายเป็นเลข7นะ ลืมจริงๆด้วยนะครับ โอเคลำดับที่3แขนนายสั้นไปนะครับ ถ้ายังไงถ้าดูผิวเผินมันก็ดูเหมือนจะไม่สั้นนะครับ สั้นแหละเนาะคงสั้นแหละครับ แต่ผมดูอย่างนี้มันดูไม่สั้นนะหรือใครคิดยังไงก็คอมเมนต์นะครับ รูปที่4ครับผมเป็นหนังสือพิมพ์ที่ดูสมจริงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา Copy Paste ต่อไปครับรูปที่5หมูหรือตัวอะไรนี่ ผมว่าเรื่องนี้ หมูมันเป็นอย่างนี้มันก็ถูกนะมันผิดตรงไหนวะ ใช่ไหมไอเรื่องอัศวินอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ มันก็ หมูมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะผมว่ามันไม่แปลกนะครับ แคปชั่นมันบอกว่าอะไรล่ะ ภาพของอนิเมะญี่ปุ่นที่เหมือนคนวาดจะลืมอะไรบางอย่างผมว่ามันไม่ลืมนะเพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้มันเป็นแฟนตาซีน่ะหมูมันตัวใหญ่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะมันแฟนตาซี ครับไปรูปที่6ครับผม background นะครับผมที่แย่งซีน <laughs> ว่ะมันเหมือนจากพวกหนังผีอะไรอย่างนี้นะครับ
No.
<laughs> ไม่น่าจะมาอยู่ในร้านอาหารอะไรมันร้านอาหารเหรอ อ๋อเหมือนกับว่าพระเอกกับนางเอกหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างครับตัวละครมานั่งรับประทานอาหารเนาะแล้วเหมือนกับรถมันขับผ่านหรือรถมันจอดอยู่นะครับ สุดยอดไปเลย ต่อไปนะครับผมภาพที่7นะคนวาดพยายามอย่างที่สุดแล้วนะครับแม้คางจะเบี้ยวนี่มือ ขาฮะ มือและขาก็คนละสี เอ๊มือและขาคนละสีคืออะไรวะ เออว่ะมือมันคนละสีกับไอ้ข้างนี้นี่หว่า ไม่แต่ผมคิดว่าคนวาดเขาน่าจะจงใจนะเพราะดูจากเขาเรียกว่าอะไรอะ สีมันเป็นเหมือนเป็นแสงเงาอะแถบๆนี้นะ ดูดิมันมีเงาด้วยอะ แต่คางเบี้ยวก็จริงนะครับคางมันเบี้ยวนะ เออว่ะคางมันเบี้ยวจริงด้วยว่ะ คางมันยังไงวะ ช่างมันแล้วกัน ภาพที่8นะครับอาจจะเป็นเส้นประสาทที่ปากมีปัญหา ไอ ติดคำหยาบ ปากมึงโดนอะไรต่อยมาเหรอผึ้งหรือเปล่า อย่า ฮาว่ะ ผมฮารูปนี้ว่ะ ปากมันเบี้ยวอ่ะ <laughs> ต่อไปครับรูปที่9นะขาสวยจริงๆแต่เข่าหายไปไหน แต่ผมว่าอันนี้มันไม่แปลกนะมันเป็นการ์ตูนนี่ มันเป็นการ์ตูนนะครับผมว่ามัน บางรูปมันก็นะ มันเป็นการ์ตูนอ่ะมันเข่ามันไม่สำคัญหรอกมั้ง รูปนี้ผมว่ามันปกตินะ มันปกติพอๆกับไอ้เจ้ารูปหมูเนี่ยคือมันปกตินะผมว่าในความคิดผมอะแต่ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะ ด้วยความที่การ์ตูนมันเป็นการ์ตูนนะครับอย่าไปใส่ใจอะไรมาก10มันคือการเซ็นเซอร์อะไรบางอย่างหรือยังไงหรือยังวาดไม่เสร็จ อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะวาดเสร็จแล้วมั้งครับแล้วก็ เหมือนกับว่าไปเผลอแบบ ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวเมาส์มันยังค้างอยู่ที่อุปกรณ์การลบอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าคลิกไปโดนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับอันนี้ก็ ไม่ค่อยสักเท่าไหร่ก็เป็นความผิดพลาดเนาะ หนังสือเล่มอื่นเนี่ยไม่มีตัวหนังสือบนปกเลยเหรอ ผมว่า หนังสือที่มันไม่มีตัวหนังสือเลยว่ะ บ้านผมไม่มีด้วยสิ อ่ะแต่เอาเป็นว่า สำหรับผมนะ มันก็ปกติเปล่าวะมันก็ดูเป็นสันหนังสือน่ะ มันแค่อาจจะมีแค่แบบว่าไอ้เล่มเนี้ยมันแลบออกมาเล่มเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะดูปกติ หน้าทะลุออกมาเลยคนอื่นเขาไม่หลอนเหรอ <laughs> อันนี้ฮาอันนี้ฮาจริงแต่ก็
Okay.
ไม่ค่อยขำนะครับ คือ คนวาดน่าจะแบบ วาด layer น่าจะวาดแบบ วาดผิด layer ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยและไอ้คนข้างๆนี่แม่งยืนยิ้มอยู่แม่งไม่รู้สึกฮาเลยเลยแหละ อ่ะอันนี้เหมือนผมเคยเจอในโลกอินเทอร์เน็ตอยู่นะนับดูซิมีกี่นิ้วนะครับนิ้วเกินนะ คือวาดตรงนี้ไปแล้วนะครับ5นิ้วแล้วก็มาใส่นิ้วโป้งไปกลายเป็น6นะครับ ถ้าคนเรามีปากอยู่ข้างแก้มจะเป็นอย่างไร อันนี้ มันเป็นการ์ตูนอะ <laughs> ผมไม่รู้จะอธิบายไงมันเป็นการ์ตูนอะมันไม่ต้องสมจริงก็ได้ไงนึกออกไหมคือมันเป็นการ์ตูนอะ คือแบบ <laughs> คือมันคือการ์ตูนอะ ต่อไปรูปที่15 2ตัวละครนี้อายุเท่ากัน เกินวัยไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเอาพูดถึงเรื่องหน้ากับอายุเนี่ยผมก็ อายุยังน้อยอยู่นะครับน่าจะดูแก่ไปนิดนึงนะ โอเคตอนที่16นะครับตัวละครผู้ชายปะทะตัวละครผู้หญิง ไอเรื่องนี้ผมเหมือนผมเคยดูนะ คือยังไงอ่ะเขาตั้งใจว่าให้มันเป็นแบบสาวดุนอัพเปล่าว่ะทำไมเขาผมว่าเขาไม่ได้ลืมนะผมว่า ภาพนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับแคปชั่นนะครับที่ว่าคนวาดลืมอะไรไปผมว่าไม่เกี่ยว อ่ะอังปังแมน คนเราสามารถอุ้มในท่านี้ได้เหรอ ดูดิตัวแม่งทะลุไปเลยอ่ะโอ้โห มึงฆาตกรรมโหดเลยนะเนี่ยทะลุท้องเลยวะครับ ถ้าไว้ผมทรงนี้นี่คือสิ่งที่คุณจะเห็น เอ๊ะคืออะไรอ่ะ อ๋อเหมือนผมมันปิดหน้าใช่ไหมแล้วเราก็แบบเห็น มันคือการ์ตูนนะเปล่า19ลองทำนิ้วแบบโดบิตะ อ่ะอย่างนี้เหรอ ถูกป่ะ ควรจะทำท่านี้ใช่ไหม ก็ได้นี่ หรืออะไรวะ ลองนับนิ้วอ๋อลองนับนิ้วอ๋อ อ่ะอย่างนี้ มันให้นับนิ้วไอ้เหี้ยกูไปทำตาม
No, no.
<laughs> โอ้ถึงก็หลุดเลย อ๋อมันให้นับนิ้ว <laughs> อ่านเป็นลองทำตามนิ้วโนบิตะเฉยเลยโอเค นับนะ1 2 3 4 5 6เหมือนเดิมคือไอ้วาดไอ้5นิ้วมาก่อนแล้วแล้วก็เติมนิ้วโป้งเข้าไปมันก็เลยกลายเป็น6เหมือนกับไอ้รูปบนนะครับ คนหรือเป็ด จะมองในแง่ที่แบบว่ามันเป็นการ์ตูนก็ใช่แต่แบบว่า การ์ตูน ขายาวแบบนี้ก็ โอเคอย่าไปคิดมากนะครับมันคือการ์ตูนนะครับ คนวาดเขาไม่ได้ลืมอะไรนะครับแต่มันคือการ์ตูนนะ21นินจาที่แท้จริงนะครับมักมีร่างแยกที่แปลกไปนะครับ นี่คือร่างแยกของซาสึเกะแหละ ยังไงมีวิชาถอดหัว แต่เรื่องนี้ผมไม่ค่อยได้ดูนะผมก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยเก็ตสักเท่าไหร่นะแต่แบบดูรูปก็พอเข้าใจนะครับ พลังแห่งจันทราจงบันดาลให้มี7นิ้วเฮ้ย7นิ้วเลยเหรอ ปกติไปดูมามันมีแค่6นิ้ว5นิ้ว นะครับที่เจอมากสุด6อันนี้7เลยล่ะเนี่ยนะขอนับก่อน1 2 3 4 5 6 7ว่ะ7จริง อันนี้เขาน่าจะวาดผิดเขาน่าจะวาดแบบท่ากำแบบนี้มาแล้วเขาอาจจะวาดท่านี้แล้วก็เหมือนกับเปลี่ยนแบบให้มันเป็น2นิ้วอย่างนี้แล้วก็เหมือนกับไอ้2นิ้วที่มันอยู่ท่าเนี้ยเขาลืมลบอะไรอย่างนี้นะ อันนี้พอเข้าใจได้ แว่นตาที่มีขนตาติดอยู่ซื้อที่ไหน ว่ะ ขนตามันควรจะอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมแต่มันไปอยู่แบบไปอยู่ที่คิ้วเลยอ่ะ หรือมันคือคิ้ว แต่ข้างล่างมันมีคิ้วข้างล่างด้วยอ่ะ <laughs> มันมีคิ้วข้างล่างด้วยครับ อันนี้น่าจะลืมจริงนะครับ หัวกะโหลกตัวละครที่ตาโต มันคือการ์ตูนนะ25อ่ะรูปสุดท้ายแล้ว โคนันบางทีก็ตัวเล็กไปสูงไม่เท่าเข่าเลย ไอ้เหี้ยนี่แอนท์แมนไม่ใช่โคนัน นี่มันยอดนักสืบแอนท์แมนนะครับ <laughs> อันนี้น่าจะเกิดจากการขยายภาพย่อภาพนะครับผิดวิธีไปหน่อย
No.
ไอ้เหี้ยเป็นแอนท์แมน โอเคก็หมด แล้วนะครับหมดแล้ว มีแค่นี้แหละ25ภาพนะครับนิดๆคือเรื่องของเรื่องคือคิดคอนเทนต์ไม่ออกครับก็เลยมานั่งดูอะไรอย่างนี้นะ อาจจะ น่าเบื่อไม่สนุกก็ ดูไปเลยครับ ก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับที่นั่งรับชม ขอบคุณมากนะครับผม